เพื่อนคือเรากลับมาอยู่บ้านเนี่ยบางอย่างหนึ่งที่เราเห็นนะในเรื่องของ ผู้หญิงไทยนะคะกับสายฝอนะตอนเนี้ยพวกสแกมเมอร์มันจะเจาะเข้าไปในกลุ่มผู้หญิงไทยที่เริ่มผันตัวเข้ามาเป็นสายฝอ ใหม่ๆเลยหรือบางคนไม่เคยเลยแต่ว่าอาจจะแบบเพิ่งเลิกกับสามีมาแล้วอยากจะลองเปลี่ยนลองคุยกับฝรั่งดูซิอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ยพวกสแกมเมอร์เนี่ยมันจะเข้าหาผู้หญิงไทยกลุ่มนี้ละคือกลุ่มที่แบบใหม่จริงๆซิงจริงๆไม่รู้จริงๆว่าสแกมเมอร์เป็นยังไงเพราะว่าอะไรรู้ไหมเราเห็นคนแถวบ้านเราเนี่ยคือเราอยู่ต่างจังหวัดเนาะแล้วก็เห็นหลายคนแล้วที่เริ่มแบบไม่เคยคุยมาก่อน พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยคือคนบ้านๆเลยอ่ะเออแล้วเขาก็แบบเลิกกับสามีนะแล้วเขาก็เริ่มแบบเหมือนจะเปลี่ยนตัวเองมาลองคุยกับสายฝอดูอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกสแกมเมอร์นี่โอ้โหหวานเลยหวานเจี๊ยบเลยเออเจอผู้หญิงไทยแบบว่าไม่เคยนี่ แล้วเขาก็ที่รู้เพราะเขาก็มาปรึกษาเรานะเพราะเขาเห็นเรามีแฟนฝรั่งใช่ปะเขาก็มาปรึกษาเราว่าเออเนี่ยมันใช่ไหมมัน เชื่อได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็บอกโอ้โห ที่เราเจอเนี่ยส่วนมากนะสแกมเมอร์ทั้งนั้นที่เขาเจออ่ะคือเขาใหม่จริงๆเขาไม่รู้จักสแกมเมอร์จริงๆเราก็เลยอยากจะมาเตือนอยากมาบอกสาวๆสายฝอคือยังไม่ทันเป็นสายฝอด้วยคือเริ่มคุยเลยแหละใหม่จริงๆคือไม่รู้จัก การใช้ Facebook ไม่รู้จักการใช้ไลน์เลยด้วยซ้ำเออพวกนี้เขาจะไม่รู้จริงๆผู้หญิงไทยกลุ่มนี้จะไม่รู้จักจริงๆแล้วโอกาสที่เขาจะถูกหลอกก็มีเยอะมากนะแล้วเขาอะด้วยความใหม่ของเขาเขาก็ไม่ได้รับข้อมูลจากทางด้านไหนเลยนึกออกไหม เขาไม่รู้เลยว่า ไอ้สแกมเมอร์เนี่ยมันจะมา รูปแบบไหนแล้วมันจะมาเริ่มต้นกับเรายังไงคือเขาใหม่จริงๆอะไรพวกนี้เราก็เลยอยากจะมาเตือนผ่าน เผื่อจะมีคนเห็นนะเผื่อจะมีคนเห็นคลิปของเรานะคือถ้าใหม่จริงๆเนี่ย ขอถ้าคุณจะเปลี่ยนเส้นทางคุณจริงๆนะให้เข้าไปศึกษาเข้ากลุ่ม ผู้หญิงไทยสายฝอนะเข้าไปศึกษาดูว่า เขา ป้องกันสแกมเมอร์กันยังไงนะพวกนี้เขากลุ่มพวกนี้เขาจะมีการแชร์ข้อมูลเรื่องพวกนี้อยู่ถ้าใครคิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเข้ามาเป็นสายฝอจริงๆให้ไปศึกษาก่อนเป็นต้นๆเลยอันดับแรกเลยนะป้องกันการถูกหลอกนะคะ